มื้อนี้สิตำกล้วยเด้อจ้า พ่อใหญ่สิตำกล้วยสู่กิน เครื่องตำกล้วยจ้า
เร็วเร็วเร็วไป
กินนำบ่จ้า เป็นตาแซ่บบ่เครื่อง
มา
นี่
เร็ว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  กินกับสร้างเลย เอา
บักเหมาอ่อนจ้ะ มันคือ อั่น มันคือบักองุ่นบ่เจ้าว่ามันคือบักองุ่นน้อย
ยากวน
บางจั่งหนึ่งก็คือหน่วยบักพริกไทยนี่
กิน ไป
เมนูวันฝนตก ตำกล้วยค่ะ
ไปไปไปกวน
พ่อใหญ่สิตำกล้วยสู่กิน นี่ มะเขือมะ
ไปกูมุ่งแล้วกันนะ
เฮ้ย ข้อยละว่ามันเป็นตารัก เล็กๆน้อยๆ ลูกเล็กลูกน้อยน่ารักเนาะ ค่ะ
พอแล้ว เปิดไฟดีกว่ามั้ย
มาเด้อผู้ใดสนใจสิกินตำกล้วยบ่จ้า โอ้ย คือแกงวะแท้ แกงวะแกงวะ เอ้า พ่อใหญ่สิลงมือแล้วติ อ้าว
มันแบบ
พ่อใหญ่สิตำแล้ว เอาไปค่ะ เอาไปเลย
กินง่ายอยู่ง่ายบ่ต้องสนกำไรดอกชีวิตนะ
ตำกล้วย
จะได้กินแซ่บ
ใส่บักเขือคืน เมนูวันนี้ ตำกล้วยใส่บักเขือคืนใส่บักเหมาน้อย จ้ะ บักพริกอยู่ถุงนั่นน่ะ ลงมือตำ มาเด้อแซ่บแซ่บเด้อบัดนี้
พอแล้ว
ตำตำตำ